ท่านผู้ชมคะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะมาพร้อมกับลมที่แรงมากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาฝากเตือนมาว่าการใช้ไฟฟ้าต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นมันตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะให้อยู่ในสภาพปกติค่ะเพราะว่าพายุฝนนะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติภัยทางไฟฟ้าได้เจอต้นไม้ใหญ่อย่าเข้าไปจอดรถใกล้ๆนะคะเพราะว่ากิ่งอาจจะหักลงมาสร้างความเสียหายได้เจอป้ายโฆษณาใหญ่ๆนะคะอย่าเข้าใกล้ค่ะเพราะว่าอาจจะล้มลงมาทับได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะในช่วงฝนตกหนักๆนะคะจะมาพร้อมกับฟ้าคะนองควรจะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ หากพบเห็นต้นไม้ล้มทับสายไฟขาดห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดค่ะเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ให้โทรแจ้งการไฟฟ้าให้ตรวจสอบและตัดกระแสไฟฟ้าถ้าต้องลงจากรถห้ามก้าวเท้าลงจากรถให้ใช้วิธีกระโดดตัวลอยจากตัวรถลงพื้นการเดินออกจากตัวรถต้องใช้วิธีให้เท้าสองข้างชิดกันค่อยๆขยับไปข้างหน้า ห้ามส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายโดนตัวรถเพราะอาจทำให้โดนไฟดูดได้ระยะที่ปลอดภัยคือห่างจากตัวรถและสายไฟที่ขาดไม่น้อยกว่า 3 เมตรห้ามก้าวเท้ายาวหรือวิ่งเพราะอาจถูกไฟดูดจากแรงดันไฟฟ้าที่แตกต่างกันระหว่างเท้าสองข้าง
การใช้ไฟฟ้าในช่วงที่ฤดูฝนนะครับเป็นช่วงที่ จะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกนะครับ ในบางพื้นที่อาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการดูแลนะครับการพบเห็นระบบการจ่ายไฟที่อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเช่นสายไฟฟ้านะครับขาดหรือต้นไม้มาล้มทับสายไฟฟ้านะครับอย่าเข้าใกล้นะครับแล้วก็แจ้งไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA 1129 ครับ
เวลาฝนฟ้าคะนองไม่หลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่เพราะกิ่งไม้อาจจะหักลงมาเกิดอันตรายได้เมื่ออยู่กลางแจ้งให้รีบหลบฝนในที่ที่ปลอดภัยเช่นอยู่ในรถที่ปิดมิดชิดหรือเข้าไปหลบในอาคารแต่อย่าใกล้ผนังประตูหน้าต่าง
การที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็ ให้เราระมัดระวังนะครับไม่ไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไม่ไปอยู่ใกล้ป้ายโฆษณานะครับหรือพยายามอยู่ในอาคารที่มีความมั่นคง
ต้นไม้ที่อยู่ใกล้แนวสายไฟฟ้านะคะห้ามตัดเองเด็ดขาดนะคะให้เรียกเจ้าหน้าที่มาดำเนินการเพื่อความปลอดภัยค่ะและในช่วงที่มีลมพายุฝนแรงๆนะคะอยู่บ้านควรจะถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าให้หมดผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคย้ำว่าถ้าพบเห็นสายไฟขาดนะคะโทรแจ้ง 1129 ค่ะ